เรื่องนี้ครับท่านผู้ชมในปัจจุบันนี้การมีส่วนร่วมในท้องถิ่นนะครับเกิดขึ้นมากมายในหลายส่วนเองไม่ว่าจะเป็นอปทหรือหน่วยงานภาคเอกชนการส่งเสริมในการนี้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบหก มกราคมนี้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจะจัดโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่นในหลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกอดิศักดิ์ กลั่นเสนาะท่านสมาชิกวุฒิสภาจะมาพูดคุยกับเราในประเด็นนี้อยู่ในรายการแล้วครับสวัสดีครับท่านสมาชิกวุฒิสภาครับท่านสวครับ
ครับ สวัสดีครับอดิศักดิ์ครับ
ครับในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นี้ครับท่านครับในกลุ่มเป้าหมายที่พูดถึงกระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมนะครับวัตถุประสงค์เป็นเช่นไรครับ
วัตถุประสงค์ก็คือในในส่วนของสำนักเลขาธิการวุฒิสภานะครับเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับที่ อยู่กับการทำงานในระบอบประชาธิปไตย นะครับเป็นองค์กรอยู่ในระบอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดำเนินการตามหน้าที่ของสำนักเลขาธิการเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการที่จะเผยแพร่ประชาธิปไตยสร้างความเข้ารู้ความเข้าใจที่ตรงกันนะครับแล้วก็อยากจะให้ทั่ว ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้มากๆในการดำเนินการของเลขาวุฒิสภาในช่วงนี้ครับผมดูว่าเจตนารมณ์ของเขาเนี่ยเขาก็อยากที่จะได้คลุกคลีกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับที่อยู่ใกล้ๆชิดกับประชาชนนะครับได้มีได้ลองมาเรียบเรียงในความรู้ความเข้าใจตรงนี้กันนะครับซึ่งจริงแล้วนะระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นระบอบที่คุ้นเคยกับพวกเราอยู่แล้วนะครับประชาชนคนไทยเรารู้จักไอ้การปกครองระบอบประชาธิปไตยนี่มาทีนี้เรามาเนี่ยเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนลองเรียบเรียงกันดูนะครับว่าแล้วจริงๆเนี่ยการแบบมีการมีส่วนร่วมหรือระบอบประชาธิปไตยที่มันเกิดอะไรอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันอะไรมันเป็นอย่างไรนะครับประชาชนจะต้องมีความสำคัญอย่างไรในการที่จะดำเนินการและตรงไหนที่มันตรงกันไม่ตรงกันทำความเข้าใจวิธีการที่จะเผยแพร่หรือพูดคุยกันดีที่สุดเลยก็คือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับระบอบนี้ได้พูดคุยกับผู้นำของท้องที่ท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมันเป็นโอกาสนะครับที่จะได้แลกเปลี่ยน ความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ในส่วนของ เลขาสำนักเลขาวุฒิสภาเนี่ยเขาก็อยากจะเก็บข้อมูลและข้อคิดเห็นจากทางภาคประชาชนเช่นเดียวกันนะครับ ว่าในระบอบที่ทำมาอยู่เนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรต่อระบอบที่ดำเนินการอยู่ปัจจุบัน นะครับเนี่ยนี่ก็คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลเป็นโอกาสที่ดีครับผมคิดว่าเวทีนี้น่าจะเป็นประโยชน์ครับทั้งทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
ครับ
ครับท่านครับในยุคที่สื่อออนไลน์เข้ามามีบทบาทอย่างมากต่อการเมืองครับเรามีการแนะนำกลุ่มเป้าหมายอย่างไรในการส่งต่อข้อมูลยังไงบ้างครับ
การส่งต่อข้อมูลเนี่ยเรามีการเผยแพร่อยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าท่านใดสนใจเนี่ยมันมีข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเปิดเราสามารถที่จะเปิดดูแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับแต่นี้ว่าเราจะพยายามจะทำยังไงที่จะให้มันเป็น สองช่องทางคือในส่วนของแม่สามารถสอบถามได้ติดต่อกันได้สื่อกันได้ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งครับที่เราจะสามารถสื่อกันได้แต่ปัจจุบันเนี้ย ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีข้อดีมันจะมีข้อเสียปะปนกันอยู่เสมอ
ครับ
ครับว่าในสิ่งที่มันเป็นผลดีมันก็มีผลเสียที่สอดแทรกเข้ามาก็คือการที่สืบหาตัวตนที่แท้จริงหรือว่าข้อมูลที่ชัดเจนมันก็จะสู้การที่เห็นหน้าเห็นตาหรือการพบปะพูดคุยกันเนี่ยไม่ได้ ครับมันแต่ว่าถ้าหากว่าทำเนี่ยมันคงต้องทำทุกช่องทางที่สามารถจะทำได้ นะครับแต่ว่าทำแล้วเนี่ยมันจะมีความน่าเชื่อถือสักเพียงใดนะครับแล้วก็ทำแล้วเนี่ยถูกต้องแล้วก็ไม่มีการบิดเบือนไม่มีการให้ข้อมูลเท็จเราคงได้ยินข่าวนะครับเรื่องของ call center มาในเรื่องของทั้งหมดเนี่ย เอ ไอ เนี่ยครับแม้แต่ผู้ที่คิดเรื่อง
ครับ
เอ ไอ เองยังยังถอยเลยนะครับเพราะว่ามันผลบวกมันมีผลลบที่ตามมาแล้วก็ผลบวกผลลบในบางทีมันก็เป็นคนละเรื่องกันครับก็ก็
ครับ ในการสื่อสารคราวนี้เองครับ
คงต้องใช้นะครับ
ท่านอดิศักดิ์ครับ ในการที่เราจะพูดคุยเรื่องของคำว่าประชาธิปไตยยิ่งส่งเสริมในส่วนของผู้นำองค์กรเอง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอปทหรือภาคประชาชนในคราวนี้ ในการที่จะสะท้อนปัญหาเรื่องของคำว่าประชาธิปไตยและขับเคลื่อนไปของประเทศไทยเนี่ย ความกว้างของมันของเนื้อหานะครับ ประมาณไหนครับ
โอ้ยถ้าถ้าจะพูดถึงความกว้างแล้วนะครับถ้าหากว่าคุยกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็คุยไปได้เรื่อยนะครับไอ้ความกว้างเนี่ยมันไปได้เรื่อยแต่ไอ้เรื่องลึกต่างหากครับ
ครับ อ่าครับ
ไอ้การลงลึกถึงตรงนี้ครับที่มันจะอาจจะต้องไปดูที่ผู้เกี่ยวข้องโดยตรงจริงๆนะครับแต่ถ้าหากว่าพูดแต่อย่างนี้แล้วมันมีความกว้างเนี่ยมันกว้างได้ไปได้เรื่อยเลยครับ
อืม ครับครับ ครับ และในคราวนี้เองครับ ท่านคาดหวังกับกลุ่มเป้าหมายที่จะมาช่วยงานเรื่องของบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นที่จะมาพบปะในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบหก จะมีการถ่ายทอดในคราวนี้ไปใช้ต่ออย่างไรครับ
การที่เราจะทำตรงนี้เราก็จะเอ่อเราต้องพูดคุยกันนะครับแล้วก็แนะนำกันผมที่อย่างที่ผมได้กล่าวไปครั้งแรก ว่าเรารู้จักเรื่องของประชาธิปไตยมาเนี่ยทุกคนรู้จักเท่านั้นแหละ นะครับทีนี้ว่าเรารู้จักเนี่ยเรารู้ในแง่มุมที่ตรงกันหรือว่าในข้อมูลที่ได้รับเนี่ยเราได้รับจากสื่อไหนมามากน้อยเพียงใด
อ่า ครับ
นะครับทีนี้ว่าการได้รับในแต่ละสื่อมาเนี่ยบางทีเราก็ได้รับข้อมูลในด้านที่มันไม่ครบถ้วน
อ่าครับ
ในด้านที่มันอาจจะไม่เหมือนกันหรือว่าอาจจะมีข้อที่รายละเอียดไม่พอก็ทำให้เราเข้าใจและคิดไปเองได้อีกแบบหนึ่งก็ได้ พวกนี้ครับก็เป็นโอกาสที่จะได้พูดคุยกันทำความเข้าใจตรงนี้ให้มีความชัดเจนตรงกันครับ
ครับ โอ้ เยี่ยมเลย
ครับท่านมีอะไรอยากจะฝากผู้ชมทางบ้านครับเกี่ยวกับโครงการที่เราได้ลงพื้นที่ในครั้งนี้ครับ
โครงการที่เราจัดทำขึ้นมาในของทางสำนักเลขาวุฒิสภาเนี่ยเจตนาของเขาก็คือมันเป็นหน้าที่เลยนะครับที่เขาจะต้องไปดำเนินการในการเผยแพร่ประชาธิปไตยนะครับและเขาก็ตั้งประเด็นเอาเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเข้าไปอยู่ใน ในการดำเนินการตรงนี้นะครับซึ่งผมก็เห็นว่าในแนวทางก็เป็นแนวทางหนึ่งเป็นแนวทางที่ดีครับ ว่าที่จะเอ่อเราจะได้มีการพูดคุยกันเราจะได้สื่อที่เข้าใจกันและผู้นำของท้องถิ่นท้องที่ที่จะเข้าร่วมคราวนี้นะครับก็จะได้มีโอกาสตรงนี้ก็ถ้าเป็นการพูดคุยพบปะกันอะไรกันได้เนี่ยมันก็จะเป็นดีแล้วเพราะเขากระจายตัวตัวนี้ต่อไปสู่ประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอีกทางหนึ่งนะครับและก็อย่างที่ท่านได้พูดถึงในเรื่องของสื่อเนี่ย
ครับ
มันมีความมันยังไงยังไงเราสัมพันธ์สัมผัสกับเรื่องพวกนี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับประชาชนทุกคนก็สัมผัสกับเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วถ้าหากว่ามันมีเรื่องไหนที่มันไม่ชัดเจนหรือมีเรื่องไหนที่เอ่อมันไม่แน่ใจหรือว่ามันสับสนมันอาจจะไม่ตรงกันก็สามารถพูดคุยกันได้และก็สามารถสื่อกันได้ถ้าเราได้พบกับผู้นำและผู้นำตรงนี้เข้าใจผู้นำก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะกระจายความเข้าใจตรงนี้ไปสู่พี่น้องประชาชนได้ครับเราคาดหวังไว้อย่างนั้น
โอ้ครับชัดเจนมากเลยฮะท่านพลอากาศเอกอดิศักดิ์ กลั่นเสนาะครับท่านสมาชิกวุฒิสภาในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นี้นะครับอย่างไรผมขอส่งทีมงานนักข่าวนะครับเพื่อผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์และฟังในหัวข้อการเสวนาครั้งนี้เพื่อขยายผลให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ